พบกับรุ่นขายดีที่สุดในตลาดของเต็นท์เราเลยนะคะ Toyota Camry เครื่อง สองจุดศูนย์ บอกเลยว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ นี้ป้ายแดงไม่ผลิตแล้วนะคะ หายากมากๆ เป็น rare item เลยนะคะ ปัจจุบันมีแค่เครื่อง สองจุดห้า เท่านั้น ใครตามหา สองจุดศูนย์ อยู่นี่ สอง คันนี้ได้สีขาวไปเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาอันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมๆ ให้ดูสภาพก่อนปรับสภาพเลยนะคะ สวยมากๆ จากราคาป้ายแดงล้านสี่นะคะ วันนี้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะคะ ไมล์แปดหมื่นราคาแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะคะ ส่วนถ้าใครมีงบน้อยลงมาหน่อยนะคะ ลองไปดูคันถัดไปได้เลย ไมล์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แสนห้ากิโลเมตร คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีขาวสวยๆไปทั้งคู่เลยนะคะ คันนี้ภายในทุกอย่างออปชั่นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งสองคัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะน่าสนใจขนาดไหน ดีไซน์ Camry โฉมนี้นะคะ ต้องบอกได้ว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์เดิมๆ ความแก่ของ Camry แบบเดิมๆไปเลยนะคะ ดีไซน์ตัวนี้เขาจะสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ดูความลาดของเขานะคะ แล้วเส้นสายเนี่ยคือชัดเลย คือเป็นคู่แข่งกับ Honda ได้สบายเลยนะคะโฉมนี้ แล้วตัวนี้ดีไซน์ตัดกับคิ้วโครเมียม แล้วก็มือจับประตูโครเมียมมันทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ไม่มีความแก่เข้ามาเลยยางคันนี้นะคะ นี่ได้มิชลินไปเลย ปี ยี่สิบสาม ดอกเต็มๆ ใช้ได้ยาวๆ ล้ออลอยเดิมๆเลยนะคะ นี่สภาพมาสภาพนี้เลย ยังไม่ได้ทำสีไม่ได้ล้างเลยนะคะ สีภายนอกนี่คือสภาพสีเดิมๆเลยนะคะ ให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือริ้วรอยเนี่ยน้อยมากๆ อันนี้ให้ลูกค้ามาดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วมีจุดไหนที่ต้องการให้เก็บนะคะ ก็แจ้งมาได้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำสีเลย ให้ดูของเดิมๆก่อนได้เลยค่ะ ถัดมาที่ภายในคันนี้กันบ้างนะคะ เป็นสีดำเนี่ยค่ะ สีดำมันทำให้ดูสปอร์ตและรักษาง่ายนะคะ เนี่ยตกแต่งด้วย piano black นะคะ ทันสมัยมากๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะแบบ Memory Seat สองตำแหน่งเนี่ย ดีไซน์ด้านข้างเขาก็จะเป็น piano black ทั้งหมดเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สวยมาก กระจก All Auto ทั้งหมด สี่ บาน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ไมล์คันนี้นะคะ แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ไม่มีกอแน่นอน พวงมาลัยนะคะ นี่ไม่เหนียวเลยสวยมาก เป็นหนังที่ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นเมาระบบ multifunction มี cruise control มาให้นะคะ ไฟหน้าออโต้พร้อมที่ปัดน้ำฝนออโต้ ออปชั่นครบครันมาก กุญแจรีโมทเป็นลักษณะนี้นะคะ มี สอง ดอกด้วยกันครบถ้วนนะคะ แต่วันนี้เอามาโชว์แค่ดอกเดียว ดีไซน์ภายในนะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์มาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่ไม่ใช่ลายไม้นะคะ ค่อนข้างคล้ายๆลาย Onyx ในตัวไฮบริดนะคะ ดูสวยงามมากทันสมัย นี่ค่ะ แล้วหน้าจอวิทยุตรงนี้ดีไซน์เป็น piano black นะคะ หน้าจอเขาซ่อนเข้าไปด้านในเลย คือมันจะไม่ได้ลอยออกมา ค่อนข้างทันสมัยพอสมควร แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ก็คือสามารถเลือกเมนูต่างๆได้ผ่านหน้าจอนี้เลย เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีกล้องถอยมาให้เราด้วย ชัดแจ๋ว แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้นะคะ ว่าเราต้องการดูแบบไหนเนี่ยค่ะ Wireless Charger นะคะ วางปุ๊บก็จะสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ทันทีเลย เล่มคู่มือสี่เล่มอยู่ครบถ้วนนะคะ ทั้งแคมรี่ทั้งระบบถุงลมคู่มือรับประกันคุณภาพ warranty อยู่ครบทุกเล่มเลยนะคะ ด้านหลังมีม่าน บังแดด สะดวกสบายหลับสบายแน่นอน แอร์หลังแถวสองเย็นฉ่ำเย็นเร็วแน่นอนมาพร้อมกับที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี นะคะ นี่สองตำแหน่งให้มาเลย ดีไซน์ไฟท้ายนี่สวยทันสมัยมากเป็น แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้มาสี่ตำแหน่งไม่ชนแน่นอน และนี่เลยนี่ค่ะตำหนิ เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ส่งไปทำสีนะคะ ถ้าลูกค้ารับสภาพได้ก็ไปตามนี้ได้เลย หรือถ้าต้องการให้เราเก็บก็เก็บให้ได้ค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เปิดขึ้นมานี่ เก็บของได้กว้างขวางมาก กระเป๋าเดินทางสองใบสบายๆเลยนะคะ ไปต่างจังหวัด นี่ค่ะ ด้านล่างมีแม่แรงอุปกรณ์ และยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนนะคะ นี่เลยล้อเดิมโรงงาน สวยๆ พื้นท้ายเดิมไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์นี่เลยนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเดิม ไม่เคยชนหนักน้ำท่วม ฝาเดิมโรงงานนี่สติกเกอร์ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ พวกนี้เนี่ยค่ะ สภาพเดิมๆเลยหัวน็อตไม่เคยขันเลยเนี่ยค่ะ โครงสร้างเดิมการันตี คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ทำเซอร์นะคะ เดี๋ยวเอาไปทำเซอร์รับรองผ่านชัวร์ เพราะเราดูมาให้แล้วนะคะ คานเดิมทุกอย่างเดิม ใครสนใจมาจับจองมั่นน้องไว้นะคะ ทั้งสองคนนี่คันนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แค่ แปดหมื่น เท่านั้นสภาพเดิมๆทุกอย่างเลย ส่วนคันนี้นะคะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหมาะสำหรับคนงบน้อยลงมาหน่อยนะคะ เลขไมล์ขึ้นมาแค่แสนห้าเท่านั้น ทั้งสองคันฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ใครสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก ห้า MB Car ตลิ่งชันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย